โอ้สวยมาก
โอ้โห
เลเซอร์เลเซอร์ซิตี้ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
จริงเหรอเนี่ย
โอ้โห ช็อกโลกจริง
ก่อนจะไปรับชมคลิปสนุกๆพี่ซุปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ด้วยนะครับ นะจ๊ะ
และนี่คือภาพการสร้างสรรค์ผลงานของบอลตลอดระยะเวลา สามสิบหก ชั่วโมง ความยากของงานชิ้นนี้คือรายละเอียดของภาพและแสงเงา ซึ่งบอลต้องผสมสีเพื่อให้แป้งได้สีตามที่ต้องการ อีกทั้งยังต้องคอยควบคุมความร้อนของเตาเพื่อไม่ให้ผลงานสุกเกินไป จนออกมาเป็นผลงานแพนเค้กที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของบอล ต้องบอกว่าช็อกทั้งรูปที่ตั้งใจทำและความสามารถของบอลจริงๆครับ
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่า
จริงเหรอเนี่ย
โอ้โห ช็อกโลกจริง
นี่คือเหตุการณ์ช็อกโลกลูกหนังครับ การกลับคืนสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งของคริสเตียโน่ โรนัลโดพี่หอยครับช็อกโลกไหมครับ
ครับ ช็อกมากๆเลยครับเฮ้ยช็อกจริงๆ
นี่คิดไม่ถึงจริงนะ
ไม่แค่ช็อกโลกช็อกพวกเราด้วย
ช็อกพวกเรา
ให้น้องเพชรสร้างสรรค์งาน โดยกำหนดโจทย์ว่าให้สื่อความหมายสื่อถึง รอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่
อืม
รอยยิ้มที่เป็นประวัติศาสตร์นี่นี่มีพ่นตัวอักษรด้วยนะครับ
โอ้โห
โอ้ผสมหลายสีเลยครับ
นั่นไง
ไอตัวหัวสเปรย์มีผลไหมลูกขนาดเส้น
มีครับผม
เมื่อกี้คนที่เข้ามาช่วยแป๊บหนึ่งคือใครลูก
พ่อครับ
อ๋อคุณพ่อ
เอาคุณพ่อเหรอ
ครับผม ครับผม
คุณพ่อมาช่วยด้วย
บางจังหวะก็ต้องมีคนมาช่วยจับบางส่วนใช่ไหมลูก
ครับผม
โอ้นี่ใช้สีเยอะมากครับ
อืม หลากหลายสีมากเลยอ่ะ
อ๋อนี่คือศิลปินลงชื่อแล้วครับ
อืม
เรียบร้อยครับ
อ๋อ
ไดมอนด์
เจ๋ง
น้องเพชรใช้เวลาสร้างสรรค์งานชิ้นนี้หนึ่งวันครับ
อืม
และผลงานที่เพชรสร้างสรรค์ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับทีมงานครับขอกำแพงผลงานของน้องเพชรครับ
โหใหญ่มาก
โอ้โห
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่มากอะ
ทีมงานครับขอชมกำแพงกราฟฟิตี้ของน้องเพชรครับ
โอ้
โอ้โฮ
เลสเตอร์ เลสเตอร์ซิตี
โอ้โฮ
้ เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ว้าว
แชมป์ เอฟ เอ ครับ
ใช่
ประวัติศาสตร์ในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีของสโมสร
ใช่
โอ้โฮ
โอ้โหศิลปินสุดจริงๆ
โอ้ยเจ๋งมากอันนี้
สุดจริงๆโอ้โหทุกคนครับ
โอ้โฮ
น้องเพชรครับ
โอ้เพชรเก่งมากลูก
อายุ สิบสามครับ
โคตรเจ๋งเลยอ่ะ
เพชรลูก ขอเชิญยืนข้างๆผลงานตัวเองลูก
โอ้โห
นี่เจมเจมวาร์ดี้
โอ้โห นี่แบบ นี่นี่เป็นภาพที่มี มีความหมาย
จอห์นเอเดอร์สันป่ะ
ใช่
มีความหมายมากครับ
โอ้โฮ
เพชรทำไมเลือกสื่องานชิ้นนี้ลูก ต้องการจะนำเสนออะไรครับ
คืออันดับแรกนะครับ คืออยากยินดีกับทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับ
ครับ
ที่ได้แชมป์มานะครับ แล้วก็ทีมเป็นของคนไทยด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็แบบว่าอยากจะสื่อว่าท่านเอ่อวิชัยนะครับ ก็ต้องภูมิใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็เลยแบบว่าได้รอยยิ้มที่มีความสุขครับผม
ยิ้มแบบ
ภาพนี้ที่รู้สึกก็คือว่าในขณะที่คุณต๊อบและนักเตะกำลังฉลองชัยในสนามครับ ท่านประธานวิชัยคงกำลังยิ้มอยู่สักมุมหนึ่งบนฟ้ามองลงมาด้วยความภาคภูมิใจ เป็นภาพที่สื่อความหมายยอดเยี่ยมมากครับเพชร
และเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นทุกขั้นตอนการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ของน้องเพชร ทีมงานก็ได้บันทึกทุกขั้นตอน ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งน้องเพชรก็ได้เลือกใช้เทคนิคการตัดกระดาษให้เป็นเค้าโครงรูปร่าง ก่อนที่จะทาบลงไปบนกำแพง แล้วพ่นสีสเปรย์ทับลงไป จนเกิดเป็นผลงานที่สุดแสนจะสวยงามและน่าประทับใจ ภายใต้คอนเซ็ปต์รอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่ โดยใช้เวลารังสรรค์ผลงานชิ้นนี้หนึ่งวันเต็มๆเลยทีเดียวครับ
และตอนนี้เรามีอุปกรณ์พิเศษในการวาดภาพครับ นี่คือรถกระเช้าบูมลิฟต์นะครับ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทดีเรนแอนด์เซอร์วิสจำกัดครับ ตอนนี้ครัวไหลทำอะไรครับ
เอ่อใช้เลเซอร์ครับ ผมชี้เป้าไปให้แล้วน้องก็ร่างตาม
ครับ ร่างก่อน แต่คนที่จะลงทำหน้าที่วาดคือ
ใช่ คือผม
คือครัวไหลนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อที่เราเห็นนี่คือกำแพงอาคารเรียนครับ ของโรงเรียนสามพรานวิทยา
อืม
มีขนาด หกจุดสี่ศูนย์ คูณ หกจุดหก เมตรครับ
อือหือ
ใหญ่มาก ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราเดากันนะครับว่าครูอะไรจะวาดใครที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนี้ครับ เชิญครับ คือนี่ครูครูลากเส้นเขาก็
ครับลากตาม
วาดตามนะครับ
เฮ้ยเจ๋งวิธีนี้
โห
มันมันคือคิดคิดขึ้นมาเองหรือว่ามันเป็น เป็นเป็นที่เขาทำกัน
คิดขึ้นมาเองครับ
อ๋อ
คือผมไม่อยากใช้โปรเจคเตอร์
และนี่คือการติดตั้งอุปกรณ์ safety ครับและครูอะไหล่ควบคุมลิฟต์เองครับ และเริ่มระบายสีแล้วครับ ระบายสีนี่คือร่างๆก่อนไหมครับ
ก็ขึ้นน้ำหนักก่อนครับ
น้ำหนักก่อนเด็กๆก็งงนะครับว่าเอ๊ะ โอ้นี่ภูกันเหรอครับเรียกอะไรครับแปรงโอ้โห
ผู้การครับผู้การ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
โอ้โห และตอนนี้ปัญหาของการวาดรูปกลางแจ้งครับ
ฝนตก
คุณพระ
ฝนตั้งเขามาครับ
เฮ้ย
ไม่ไหวครับครูไหลต้องลงมาก่อนครับ ไม่ไหวครับ ที่เราตั้งใจไว้จะวาดรูปครับต้องใช้ร่มมาช่วยกลางครับ โอ้โหดูเมฆครับ
โอ้โห
โอ้โห
มืดตึ๊บเลยอ่ะ
นี่คือปัญหาครับ เวลาเราวาดรูปกลางแจ้งครับอุปสรรคก็คือดินฟ้าอากาศปรากฏว่าฝนตก
อืม
ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยวันเดียวเสร็จไหมครับ
อ่าประมาณวันวันครึ่งนะครับ
แต่นี่เนื่องจากว่าฝนตกครับก็ต้องหยุดทุกอย่างเข้าสู่วันที่สองครับวันนี้ฟ้าเปิดครับ
ครับ แจ๋ว
เด็กๆก็มาดูกันนะครับโรงเรียนสามพรานวิทยาขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนกำแพงอาคารเรียนให้เรานะครับ เริ่มระบายสีครับ ครูเงาะเดาได้ไหมครับ
ยังค่ะ
ตอนนี้มีสีเพิ่มขึ้นมานะครับ มีแดงขาวน้ำเงินครับ
เฮ้ย โอ้
แล้วก็มีตัวอักษรครับ The Inspiration ครับ
ใครอ่ะ
อุ๊ย
เฮ้ย
อ๋อ
เมสซี่เจ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเขาคนนี้ครับ เจชนาธิปสงกสินครับ นี่คุณพ่อนะครับคุณพ่อเจโอ้โหสวยมาก
โอ้โห
โอ้โห สุดยอด
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ